สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน วันพรุ่งนี้แล้วนะครับนักเตะทีมชาติไทยชุดใหญ่ของเราจะลงสนามที่สนามกีฬามธรรมศาสตร์รังสิต ในการแข่งขันใน FIFA Day International A-Match นะครับ เพื่อเก็บคะแนน ranking FIFA พบกับทีมชาติสิงคโปร์ ซึ่งผมก็ได้เกริ่นไว้ในคลิปที่แล้วแล้วนะครับ ว่าเป็นอย่างไรบ้างนะ นะครับสำหรับตัวผู้เล่น ก็อาจเมื่อวานนี้นะครับ มีการลงฝึกซ้อมยิงประตูนะครับ ก็เราก็เห็นการยิงประตูของแต่ละคนแต่ละคนนะครับ ในการฝึกซ้อมถ้าท่านเข้าไปในเพจ นะครับของสมาคม สำหรับเมื่อวานนี้เป็นคิวของจูดเบลนะครับได้ให้สัมภาษณ์ผู้สื่อข่าว ซึ่งจูดเบลเองนะครับก็ได้บอกว่า เขาดีใจอย่างมากครับที่ได้มีรายชื่อ ติดทีมชาติไทยชุดใหญ่ ซึ่งเป็นสิ่งที่เขาปรารถนานะครับ มาตั้งแต่สมัยตอนที่เขา ยังเล่นกับทีมเยาวชนทีมชาติอังกฤษนะครับลึกๆนะเขาก็อยากติดทีมชาติไทยเหมือนกัน โดยเฉพาะบรรดาญาติพี่น้องครับจูดเบลมี คุณแม่นะนะครับเป็นลูกครึ่งไทย พอดีนะครับ คุณแม่เนี่ยไปขอสัญชาติ นะครับ คือพูดง่ายๆว่าไม่ละเลยสัญชาติไทยตัวเองอะ ทำให้คุณแม่ของจูดเบลเนี่ยมีสัญชาติไทยครับ นะครับ ถึงจะมีคุณพ่อเป็น ชาวต่างประเทศ แต่ว่าคุณแม่เป็นสัญชาติไทยจูดเบลเองก็ได้เป็นคนไทยนะครับ ก็เป็นความรู้เพิ่มเติมนะครับ ว่าถ้าเกิดว่า ถึงจะอยู่ในขั้นลูกเสี้ยว แต่ถ้าเกิดคุณพ่อคุณแม่เราเนี่ย นะครับ รักษาสัญชาติไทยไว้นี่ก็สามารถที่จะ มาเล่นนะครับกับทีมชาติไทยและสามารถมีบัตรประชาชนมีพาสปอร์ตไทยได้ครับ จุดนี้แหละครับจูดเบลบอกว่า นักเตะทีมชาติไทยเนี่ยมีความแข็งแรงพอสมควรนะ เรามีลีลาการเล่นโดยเฉพาะเทคนิคเฉพาะตัวเนี่ยคล้ายคลึงกับ อาทีมนักเตะนะครับในสเปนนะครับ เทียบได้กับประมาณลีกสองสเปนนะใช่ครับ ทีมชาติไทยเราเทียบได้นะสูสีกันครับเท่าที่ผมมองนะถ้าให้ผม ดูแล้วเนี่ยก็น่าจะประมาณสัก ลีกสองสเปนนี่แหละครับกอร์โดบาพวกเนี้ย นะครับ เราพอที่จะต่อกรได้ ถ้าเป็นนักเตะที่พูดตรงๆนะ ถ้าเป็นนักเตะระดับท็อปเราเนี่ยที่ขึ้นมารวมทีมมาตอนเนี้ย จะได้ประมาณนั้นครับ ก็ถือว่านักเตะสูงสุดในลีกของเราจะอยู่ประมาณลีกสองสเปน นะครับนี่นี่นี่คือระดับฟุตบอลที่เราเห็นชัดเจนนะ ท็อปลีกไทยประมาณลีกสองสเปน การให้คะแนนคงจะง่ายขึ้นนะครับ ถ้าเกิดมองจุดนี้นะ สำหรับจูดเบลเองนะครับ มี speed ความเร็วที่ดีครับ มี speed ความเร็วที่ดีนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วนะครับ อ่าผมไม่รู้จะอธิบายยังไงนะ ถ้าเกิดเราเอานักเตะคลาสระดับยุโรปมารวมกันหลายๆคนเนี่ย ฟุตบอลมันจะเปลี่ยนไปอีกรูปแบบหนึ่ง เท่าที่ผมมองดูนะการวิพากษ์วิจารณ์จูดเบลเนี่ย คือจะจับผิดจูดเบลหรือว่าจับผิดนักเตะจากยุโรปก็เหลือเกินครับ นะครับ คือถ้าไม่ใช่เทวดาจริงจุติลงมาหรือเตะแบบดีจริงๆนะ นะครับ ก็มีข้อตำหนิอยู่นั่นแหละครับ คืออคติจากคนไทยมันไม่มีวันหมดครับ แต่สำหรับนักเตะไทยเราอะนะครับ คือผมพูดจนหลายๆคนคิดว่าผมผมไปบูลลี่ด้อยค่านักเตะไทยนะ คือผมอยากจะพูดในลักษณะมุมกลับให้ท่านได้ยินไงนะครับ นักเตะไทยเราเนี่ยยังยังบางคนยังไม่ได้มาตรฐานในระดับเอเชียด้วยซ้ำไป ไม่ต้องไปพูดถึงยุโรปอย่างที่ผมพูดนะ เราไปคัดตัวอยู่นะครับเยอรมันหรือเราไปขอคัดตัวอยู่อังกฤษเนี่ยเขาก็ไม่เอาเรา เพราะมาตรฐานเราไม่ได้นะครับ แต่สังคมไทยเรากลับพยายามที่จะยกยอนะครับ พยายามที่จะให้กำลังใจ การให้กำลังใจเด็กนะดีครับ แต่ถ้าเกิดการให้กำลังกำลังใจเด็กแล้วให้ให้มาเล่นในทีมโปรเนี่ยผมคิดว่าผิด นี่แหละครับคือประเด็นปัญหานะครับ แต่กับเด็กในยุโรปเนี่ยที่เขาอยู่ในคลาสยุโรปอยู่แล้วเนี่ย เรากลับไปมองเขาด้วยหางตาเนี่ยจับผิดเขาตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นเรื่องนะครับฝีเท้าจะเป็นอย่างไร จะเหนือกว่านักเตะไทยระดับท็อปมากแค่ไหน แต่เวลาเราไปดึงนักเตะจากลีกทูหรือนักเตะตัวสำรองมา หรือว่านักเตะที่นะครับคลาสยังไม่ถึงยังไม่เคยเล่นในเกมระดับเอเชียเลยอย่างเงี้ยนะครับ เรากลับไปพูดถึงความหวัง เรากลับไปพูดถึงเรื่องเพ้อเจ้อจินตนาการว่าสักวันหนึ่งเขาจะเป็นซูเปอร์สตาร์ยิงซาอุได้นะครับ มันเป็นการให้กำลังใจแต่มันให้กำลังใจผิดที่ ถ้าเราจะให้กำลังใจน้องๆก็ควรจะให้กำลังใจในรุ่นยูยี่สิบสามที่เราจะต้องไปแข่งชิงแชมป์เอเชีย หรือชิงในระดับคัดเลือกฟุตบอลโลกของยูยี่สิบสาม ยูยี่สิบแต่มาให้กำลังใจในทีมโปรเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ผมคิดว่ามันไม่มันไม่ได้ใช้สติเลยในในในการผลักดันนะนะครับ จริงๆแล้วเอราวัณกาดิเย่ควรจะติดทีมนี้ครับ เอราวัณกาดิเย่ควรจะติดทีมนี้อย่างยิ่ง ทุกสิ่งทุกอย่างนะเขาอยู่ลีกเอิงนะถึงแม้จะเป็นทีมสำรอง ตอนนี้เขาเซ็นสัญญากับลองทีมอันดับสามของลีกเอิงนะท็อปลีกเลยนะครับ และเป็นทีมอันดับต้นเหนือกว่าลียงด้วย ในสัญญาระบุชัดเจนว่านะครับลียงระบุชัดเจนว่า เอราวัณกาดิเย่จะต้องได้ลงนะครับ มีรายชื่อในในทีมชุดใหญ่ของลอง อันนี้เอราวัณกาดิเย่ถ้าพูดถึงเกรดตอนนี้เกรดสูงกว่านักเตะไทยเราทั้งทีมแล้วครับ นักเตะอย่างเอราวัณเนี่ยเขาได้สัญชาติไทยแล้วเขามีพาสปอร์ตแล้วฟีฟ่ารับรองเขาเป็นนักเตะไทยแล้ว แต่เรามาอ้างต่างๆมากมายว่าดึงนักเตะจากยุโรปมาไม่ได้ เพราะไอ้อคติชนิดนี้แหละ ที่มันทำลายเวทเวทเส้นทางของทีมชาติไทยอยู่นะวันนี้นะครับ กับไอ้วัฒกรรมที่บอกว่านักเตะมาจากยุโรปต้องเหนือกว่าเราต้องก็คุณไปจับผิดเขาแล้วลากลากเขามาอยู่ทีมเยาวชนตลอดเวลามาทำลายเขา ไม่มีความยุติธรรมครับ พูดตรงๆนะไม่ไม่เคลียร์ไม่มีความยุติธรรมทั้งสิ้น ผมอยากจะพูดเลย ใครจะนะครับมาดัดจริตพูดว่ามันมันเป็นกลางอะไรก็ช่างในในวงการบ้านนะผมไม่เชื่อ นะครับอินฟลูเอนเซอร์ช่องไหนจะบอกว่าเป็นกลางดีแล้วนะครับต้องงั้นงี้ ผมไม่เชื่อครับ แล้วผมไม่ชอบด้วยเรื่องแบบนี้ ผมไม่ได้ไปไปชื่นชมลูกครึ่งนะ ใครก็ได้ครับที่ นะครับอยู่ในเกรดที่ดีและยุติธรรม นะครับกับชีวิตน้องเขาอะ เอาบอกตรงเลยผมหนึ่งชีวิตผมเป็นเป็นเป็นชอบฟุตบอลไทย และอีกชีวิตหนึ่งเนี่ยผมก็ไม่ใช่ว่านักมาทำมาหากินตาม YouTube นะ ผมไม่ใช่คนแบบจะมาทำมาหากินตาม YouTube ผมก็มีศักดิ์ศรีของผมเหมือนกันนะ นะครับ ผมผมก็มีตัวตนของผมอยู่เอาพูดง่ายๆผมก็มีตัวตนของผมนะ ไม่ใช่ตัวตนในฐานะเจ้าทำบริษัทมาสามสิบปี ตัวตนผมในการเขียนหนังสือผมก็เขียนเขียน กวีนิพนธ์หรือเขียนหนังสือในแนวสัจจนิยม นะครับนามปากกาผมก็มี ผมผมก็มีศักดิ์ศรีในชีวิตผมเหมือนกัน ผมพูดเนี่ยผมไม่ได้พูดมามาพูดหากินใน YouTube นะ แต่ผมพูดถึงสิทธิมนุษยชนและความไม่ถูกต้องในสังคมไทยตอนนี้ ว่ามันลำเอียงและเหไปตามกันนะ นะครับในทำนองที่ผู้ใหญ่พูดแล้วหางก็กระดิก ริ้วล้อลูกไล่ต่างๆก็กระดิกไปด้วย นะครับทั้งตั้งข้อแม้ทั้งโจมตี นะครับทั้งออกข่าวมาว่า นักเตะคนนี้ในยุโรปฝีเท้ายังไม่ถึงเป็นเยาวชน ถึงแม้ว่าเขาติดเคยติดทีมชาติเยาวชนอังกฤษมาแล้วก็ยังมาตั้งข้อสงสัยเขาไม่เลิก แล้วไม่ไม่มาไม่มามองดูมูลเหตุนะ เอาง่ายๆนะเหมือนเหมือนบ้านบ้านหนึ่งอะนะครับ ลูกชายจะพาแฟนเข้าบ้านนะ ก็ตั้งข้อแม้แหละ ไม่สวย นะ โอ้โหนะ ทำกับข้าวไม่อร่อย ต้มไข่ไม่อร่อย ทำอะไรก็ไม่ถูกตานะ ถ้ามาจากยุโรปอะนะครับ ถึงเขาจะทำดีขนาดไหนก็อย่างนั้น นะครับแล้วก็มีการ มีการผมไม่อยากใช้คำว่า ไอ โอ นะ มีการมีแนวคิดแบบนี้ทั้ง แทบจะทั้งทั้งประเทศเราอะ ทำให้แฟนบอลเราเนี่ยที่ที่เงี่ยหูฟังอะผู้รู้ต่างๆเนี่ย ก็เริ่มมีทัศนคติโอนเอียงไปแบบนั้นนะ มันก็เลยเป็นบาปทั้งประเทศเราอะเป็นประเทศบาปอะ แต่กับนะครับ นักเตะ ที่ยังไม่ได้มาตรฐานในประเทศเราที่ผมบอกว่า quality เราต้องพัฒนาน้องเราเด็กๆเราลูกเราเนี่ย บรรดาลูกๆเราในประเทศต้องพัฒนาขึ้นไปสู่ในระดับที่สูงกว่านี้นะ นะครับ คุณจะต้องสามารถไปอยู่เจลีกได้ไปอยู่ยุโรปได้ แต่น้องๆเราลูกเราที่อยู่ในบ้านเนี่ย พอเดินมาพอเดินมาเข้าบ้านนะ นะครับ ทำกับข้าวไม่ใส่น้ำปลาก็ว่าอร่อย นะ ไปเจอซาอุเนี่ยเตะไม่ได้เลยไปเจออุซเบย์สู้เขาไม่ได้เลย ก็ยังบอกว่าดีอยู่ อนาคตจะเป็นซูเปอร์สตาร์ไปบทขยี้ญี่ปุ่นอยู่ ตั้งความหวังอยู่ นะครับแต่กับบรรดานักเตะที่อยู่ตามยุโรปเนี่ย ไปตั้งข้อแม้เขาสารพัดทั้งอายุน้อย มีมีมีคนมาบอกว่า คุณทำไมไม่ไม่ตั้งทีมนะคือมาเอางบให้ผมสิครับ คุณกล้าให้งบผมไหมสมาคม นะครับคุณกล้าให้งบผมไหม ผมจะทำให้คนที่คอมเมนต์ผมฟังให้ดูว่า ทำยังไงให้ ให้มันกลายเป็นทีมโปรอะ และทำทีมโปรเนี่ยมันไม่ใช่จุดประสงค์ผมนะ จุดประสงค์ทีมโปรมันแค่ส่วนองค์ประกอบนะ มันต้องทำ quality ครบสี่ข้อโดยพัฒนาเยาวชนให้ถูกทางด้วยนะครับ แล้วก็ทัศนคติภายในประเทศเราต้องถูกต้องด้วย เรื่องแบบนี้มีเพื่อนมาคอมเมนต์ว่าอีกสี่สิบปีคุณภคินมันถึงจะเป็นได้และผมผมก็คิดว่าอีกสี่สิบปีไม่รู้จะเป็นหรือเปล่านะถ้าใจเรายังไม่บริสุทธิ์ที่จะทำแบบนี้นะ ใจเรายังยังไม่ยกระดับขึ้นแบบนี้เนี่ย ในเมื่อใจเราไม่ยกระดับขึ้นระดับฟุตบอลเราก็อยู่แบบนี้แหละครับถึงแม้ว่าท่านจะมีเทคนิคแพรวๆขนาดไหนในการพูด ท่านจะมีเทคนิคแพรวๆใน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 เรื่องฟุตบอลขนาดไหนแต่ถ้าใจท่านนะพูดได้ง่ายอ่ะไอ้เรื่องเทคนิคมาเรียนรู้กันได้วันนี้นะ ผมอาจจะคลิปหน้าคลิปต่อไปนะ คืนนี้ผมอาจจะไม่นอนทั้งคืนนะ ผมอาจจะไปอ่านเรื่อง นะครับเทคนิคการทำทีมทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วผมก็จะจด จดนะครับภาษาอังกฤษที่เกี่ยวข้องกับเทคนิคฟุตบอลเนี่ยท่อง ท่องแล้วผมจะมานั่งวิเคราะห์ทำไมผมวิเคราะห์ Japan Way ได้ขนาดนี้ทำไมผมจะวิเคราะห์เกมไม่ได้ เพียงแต่ว่ามันไม่ใช่หน้าที่ผมที่ต้องไปวิเคราะห์เกมแล้วผมไม่ใช่หน้าที่ผมที่ผมที่ต้องไปทำทีมไง ผมเลยไม่ไม่ต้องมาบอกว่าเล่น press แบบนี้นะแผนการเล่น สี่ สาม สอง หนึ่ง หรือแผนแผนการเล่นแบบนี้แบบนี้นะ จะต้องบุกแบบนี้จะต้องถอยแบบนี้อันนั้นมันเป็นเรื่องของโค้ชเขา ถ้าโค้ชพูดเนี่ยผมไม่ว่าเลยนะ ผมถือว่าโค้ชท่านนั้นเนี่ย นะครับท่านนะครับมีคุณประโยชน์กับประเทศชาติเรามากที่เอาหลักการฟุตบอลเนี่ย มาเป็นวิทยาทานเผยแพร่ทาง YouTube หรือทางสื่อมวลชน เพราะบรรดานะครับครูพละตามต่างจังหวัดหรือคนที่เขาทำ academy ที่เขาไม่ได้เรียนโค้ชมาเนี่ยเขาจะได้เรียนรู้ด้วย แต่สำหรับ สำหรับนะครับ หน้าที่ของสื่อมวลชนหรือหน้าที่ของคนที่มองฟุตบอลในภาพรวมเนี่ย นะครับ มาพูดในหลักการใหญ่ๆคือ ในอุดมคตินี่ผิด นะครับ ไปจับผิดนักเตะจากยุโรป สารพัดจะพูดสารพัดจะตั้งข้อสงสัย ไม่คิดเลยนะครับว่ามาอยู่ร่วมกับทีมไทยเข้ามาทีละคนทีละคนนะ ทีมโปรยังไม่เคยเกิด การพัฒนาเยาวชนเนี่ย พอพูดถึงเรื่องการพัฒนาเยาวชนก็ก็เลยเถิดถึงขั้นว่าจะดันขึ้นมาติดทีมชาติ ไม่ดูเลยว่า นะครับของญี่ปุ่นเขาทำยังไงเขาโปรเจกต์เดเดเขาทำยังไง ในเมื่อในเมื่ออุดมคติรวมขนาดใหญ่คุณผิดแล้วเนี่ย คุณกลับมาพูดเรื่องเทคนิคฟุตบอลให้แพรวๆอ่ะ นี่นี่เขาเรียกว่าเทคนิคการหลอกลวงอ่ะ มันทำให้มวลชนจำนวนนับแสนนับล้านคนที่คอยตาม นะครับเขาไม่ทันการการสับมือสับเท้าแบบเนี้ย นะครับ ถ้าผมจะทำแบบนั้นผมก็ทำได้ แต่ผมคิดว่ามันไม่ใช่หน้าที่ผมอะ ที่ผมต้องไปเรียนรู้นะ ในศัพท์แสงทางด้านเทคนิคฟุตบอล แล้วก็ต้องขออภัยนะมีมีมีอาจจะมีบางคนนะ ผมเห็นคอมเมนต์มาบอกว่า คุณไม่รู้เรื่องฟุตบอลหรอกคุณจะไปรู้เท่าโค้ชได้ก็แน่นอนครับผมไม่ใช่โค้ช แต่ผมคิดยิ่งกว่าโค้ชครับ และโค้ชต้องฟังผมด้วย ผมคิดผมคิดในแง่การบริหารนะผมคิดในแง่ธรรมนูญฟุตบอล ผมไม่ได้คิดในแง่เทคนิค ถ้าผมถ้าผมเรียนจบวิศวะมานะผมผมเป็นเขาเรียกว่าเทคนิคนะช่างเทคนิค นะครับ ถ้าผมเข้าไปในบริษัทใหญ่บริษัทหนึ่งนะสมมติว่าเป็นบริษัทมหาชนขนาดใหญ่ของประเทศนะ นะครับ ในในฐานะผมผมมีความชำนาญทางด้านเทคนิค ถ้าผมเก่งจริงอ่ะ ผมจะต้องทำได้ทุกสถานการณ์ในโครงการหรือนโยบายของบริษัทแม่ผม ที่ลงมาบอกว่า คุณจะต้องนะครับ ขึ้นยานอวกาศนะด้วยการกลับหัวลง คุณทำยังไงก็ได้นะไม่ให้เลือดลงหัวคุณนะ ให้ไปถึงดวงจันทร์ให้ได้พอถึงดวงจันทร์แล้วนะ นะคุณ คุณคุณจะต้องอยู่ในท่ากลับหัวบนดวงจันทร์ ผมก็คิดว่าเออมันทำได้เนี่ยมันไม่มีแรงดึงดูดนะ <laughs> คือเรามีหน้าที่ปฏิบัติงานนะครับ คุณต้องทำได้สิ ถ้าจะเอานักเตะจากยุโรปมาทำทีมโปร เพราะสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่ถูกต้อง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ ทำไมจะทำไม่ได้ ถ้าทำไม่ได้ก็ต้องเอานักเทคนิคคนใหม่เข้ามานะครับ ให้ช่างเทคนิคคนนั้นน่ะไปอยู่ประเทศกัมพูชาไปอยู่ประเทศนู่นแหละครับตีมอร์ ให้มันถูกต้องอ่ะ คือไปเลือกนายให้มันถูกนายอ่ะ แต่ถ้าจะอยู่ในประเทศไทยต้องทำ quaternity ครับ เพราะว่าฟุตบอลไทยมันมีทางเดียวเท่านั้นที่จะไปฟุตบอลโลกได้คือ quaternity สี่ข้อเท่านั้นครับ อันนี้ผมฟันธงเลยว่ามันต้องแบบนี้เท่านั้น และไม่ใช่ความคิดเห็นส่วนตัวผมด้วยนี่มันคือความจริงมันคือ fact มันคือสัจธรรมครับ ผมมีวุฒิภาวะพอที่จะไม่ใช้ไม่ได้ใช้ความชอบส่วนตัวมาพูดนะ ผมพูดเพื่อประเทศชาติผมพูดเพื่อฟุตบอลไทยจริงๆดังนั้นนะครับสิ่งที่ผมสังเกตเห็นวันนี้นะ นะครับเด็กในบ้านเราเนี่ยขี้เหร่เท่าไหร่ก็บอกว่าดี แต่เด็กที่เขาควรจะได้ติดทีมชาติเนี่ย คุณกลับกีดกันเขาต่างๆนานาสารพัดวิธี นี่คือคำสาปทำให้ฟุตบอลไทยไม่ไปไหนมาไหนจนถึงวันนี้ครับ